ประคำ ประคำหมายถึงลูกกลมๆที่ร้อยเป็นพวง สำหรับเป็นเครื่องหมายของการนับเวลาในการบริกรรมคาถา ภาวนา หรือใช้สำหรับเป็นเครื่องราง เรียกโดยทั่วไปว่า ลูกประคำ ประคำทำด้วยวัสดุต่างๆชนิดกัน เช่น ไม้จันทร์ ไม้เนื้อแข็ง ลูกหวาย ผลไม้ตากแห้ง หินสี พลาสติก ตลอดถึงหยก โดยเจาะรูตรงกลาง ร้อยด้วยด้ายหรือเอ็นเป็นพวง พวงหนึ่งนิยมทำจำนวนหนึ่งร้อยแปดลูก หรือน้อยกว่านั้นตามต้องการ ที่นิยมหนึ่งร้อยแปด เพราะถือคติความเชื่อตามบทภาวนา ประคำนิยมพกติดตัวไปในที่ต่างๆ โดยถือไปบ้าง ห้อยคอไปบ้าง เพื่อสะดวกในการใช้ได้ทันที ประคำที่ท่านเห็นอยู่ในตู้จัดแสดงนี้ มีประคำที่ทำจากไม้จันทร์ เม็ดรุทระ แก้วสี และอื่นๆอีกมาก ประคำที่ท่านเห็นอยู่ในตู้จัดแสดงนี้ เป็นประคำที่อาจารย์ปันธรได้ใช้ในการภาวนาในระหว่างเดินทางยาตราไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ